วิธีการไลฟ์สดหลายๆจอทำยังไง มีคำถามจากช่องสีแดงถามครูแหม่มมานะคะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าขึ้นไลฟ์สดหลายๆจอคืออะไร ก็คือการขึ้นจอเล็กนะคะ การขึ้นจอเล็กเนี่ยทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยอยากขึ้นมาไลฟ์สดคู่กันนะคะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยสามารถส่งคำขอมาได้นะคะ แล้วคุณก็อนุมัติ หรือคุณอาจจะส่งคำเชิญให้เพื่อนมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะ ว่าทำยังไง ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้า TikTok นะคะ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดูตรงไลฟ์นะคะ ให้กดกล้องเริ่มไลฟ์นะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้ดูตรงห่วงด้านล่างนะคะ ซ้ายมือนี่เลยตรงลูกศรชี้นะคะ ให้กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะโชว์รายชื่อเพื่อนๆนะคะ คุณสามารถกดเชิญให้เพื่อนมาขึ้นไลฟ์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าด้านบนเขียนว่าเริ่มไลฟ์กับผู้จัดสูงสุด 3 รายนะคะ เนี่ยเชิญได้เลยนะคะ ตรงนี้คุณแหม่มไม่แน่ใจว่าเพื่อนกำลังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณแหม่มเองก็ไม่เคยเชิญใครเข้ามาไลฟ์นะคะ ก็ลองเชิญดูหรือมีอีกกรณีหนึ่งคือให้เพื่อนส่งคำขอเข้าร่วมการไลฟ์ครั้งนี้ได้นะคะ แล้วคุณก็กดอนุมัติแค่นี้นะคะ ก็สามารถไลฟ์หลายๆจอได้แล้วนะคะ ในขณะที่ครูแหม่มกำลังอัดคลิปสอนอยู่นะคะ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาในไลฟ์ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์จริงนะคะ ก็คือต้องการที่จะอัดคลิปสอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ต้องการให้มีเพื่อนๆไลฟ์หลายๆคนอยู่ในไลฟ์ของเราเนี่ย ก็ส่งคำเชิญได้หรือให้เพื่อนส่งคำขอเข้าร่วมไลฟ์ได้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจให้ครูแหม่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ครูแหม่มสวัสดีค่ะ